อะ
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่เล่นแล้ว จุลระ
ตัวนั่นน่ะ
ไม่เล่นแล้วบ้ารหัสทดลองหนูจะเล่นยังไงอะ
จาก จุนตา จากเงินแสนว่ะเหลือสองพันสี่ น้ำตาตกไหม
เดี๋ยวเชื่อ
ไม่เหลือเชื่อครับมันคือเรื่องจริงครับ
เปิดผีไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย
ยิงปืนก็ยิงไม่ได้ครับ
เปิดผีไม่เป็นเหรอ
หนูเปิดได้แต่เวลาแบบเข้าเมืองมาหนูก็โดนเขายิงแล้ว
มึงเล่น
ไม่โดนเขายิงหนูก็ไปเกิดในตรงที่เขายิงกัน
อ๋อ
เป็นไงล่ะ ดวงซวยไหมล่ะ
เลยเอาไปผีอะไรเหี้ยตาย
ป้าก็คิดสภาพดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยหนูเกิดมาแต่ที่ไอ้เหี้ยไม่อยู่ตีกันไอ้ไอ้ไอ้ตอนอยู่แก๊งสล็อตนะป้าไอ้เหี้ยหนูเกิดอะเกิดอยู่ตรงแก๊งที่เขาตีกันอะสองสามสี่แก๊งเขาตีกันหนูเกิดไปอยู่ตรงนั้นอะ
เกิดเกิดลงลงปืน
ป้าคิดสภาพไม่ตายก็แปลก
กดออกแม่งเลยเออครับไอ้
เข้าเมืองมาหนูภาวนาแบบกูอยากกูอยากตายกูอยากเกิดในตรงแบบมีแก๊งเขาตีกันเลยอะ
เห็นไหมเห็นได้ไหมวะ
พี่ชายตอนนี้จ้ะ
ว้ายโอนิจังด้วย
อยู่ในแก๊งเราออกทำไมอ่ะ
ใครหนูเหรอ ป้าป้ารู้ไหมดวงหนูอะอยู่กับแก๊งป้าแล้วหนูโดนยิง
อ้า ว อะไรวะ
<laughs> โดนยิงไม่พักเลยหนูก็ต้องแบบเออเวลาเล่นเกมกูต้องกูต้องออกจากแก๊งก่อนถ้ากูไม่ออกจากแก๊งกูก็โดนยิงซ้ำซ้ำซ้ำสุดตรงนั้นนะ ไม่งั้นไม่รอด
กดออก
วิ
สวัสดีเป็น
เป็นหนึ่งจริงๆด้วย
ชอบ ชอบจังเลยเย้สำเร็จหนึ่งคน
ป๊าบอกแล้วถามแล้ว
เย้
นายคิดอย่างที่เราคิดไม่มีหนึ่ง
หนูชอบแบบเนี้ย
รู้แต่แรกแล้วว่าเป็นหนึ่งว่าแล้วเชียว
บีหนึ่ง บีหนึ่งคิดเหมือนกันไหมครับบีสอง
แก๊งประสบการณ์
จะมีคนที่ไหนที่ขับรถติดดีแล้วก็วิ่งวนรอบเราไม่มีทาง
โอ้ฉลาดเนี่ยแหละเรียกคนฉลาดฉลาดสองคนเลย เป็นลองดาวปังขอโทษค่ะ